โอ้ค่ะวันนี้มาร่วมแสดงความยินดี ยี่สิบแปด ปีของเอเปกค่ะ
ครับเอ่อวันนี้ก็มาร่วมแสดงความยินดีกับเอเปกครบรอบ ยี่สิบแปด ปีครับ
อืมวันนี้ก็ได้ได้รู้วิธีการแบบว่าดูแลผิวพรรณด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่นี่เขาก็เชี่ยวชาญแล้วก็เรียกว่าเรื่องของการดูแลผิวพรรณดูแลสุขภาพร่างกายอะไรเงี้ยครับมาที่นี่ได้เลย
อืม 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 ส่วนตัวโอเองมีเคล็ดลับดูแลผิวดูแลร่างกายยังไงบ้างให้เป๊ะตลอดเวลา
ผม ของผมก็พยายามพักผ่อนเยอะๆครับแล้วก็พยายามเอ่อ
อืม
ที่ พลาดไม่ได้เลยคือเรื่องของการทาครีมบำรุงครับแล้วก็ทาครีมกันแดดด้วยครับ
อืมอันนี้คือ
ออกกำลังกายไหม
ฮะ
ออกกำลังกายไปในตัวไหมคุณ
ออกกำลังกายช่วยได้เยอะครับ
อืม ฝากเลยนะอ่ะฝากเลยค่ะคุณใครที่แบบว่าสนใจอยากจะมา ไม่ได้ใช่ไหม มันไม่ได้โอเคไม่เป็นไม่เป็นไรอ่ะโอเคครับโอ้ขออนุญาตถามถึงเรื่องคุณตำรวจหน่อยค่ะคุณชุดคุณตำรวจล่าสุดค่ะที่ฮ่องกงอันนั้นคือเป็นอะไรคะ
ครับ ครับ อ๋ออันนั้นก็ผมไปถ่ายเป็นเอ่อโปรโมทการท่องเที่ยวของทาง
อืม
ฮ่องกงครับแล้วก็ก็เลยใส่ชุดอย่างนั้นครับเพราะว่าเอ่อมันเป็นการล้อธีมของภาพยนตร์ฮ่องกงในยุค
อืม
เก้าสิบ อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนั้นที่ผม
อืม
cover เป็นเหลียงเฉาเหว่ย
โอ้อันนี้คือลุคลุคนี้เรา
ครับผม
request เองหรือว่าเขาจัดการให้
เขาจัดการมาให้ครับเพราะว่าเป็นภาพยนตร์ที่ดังสมัยยุค
เออ
เก้าสิบ ของทางฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม
หลายเรื่องเลยครับใช่ครับแต่ว่าเอ่อชุดตำรวจจะเด่นหน่อยครับ
อืมพอได้ เออพอได้ใส่ชุดนี้แล้วมันความรู้สึกของโอ้มันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ เดินเชิดเลยฮะที่ ที่ฮ่องกงฮะก็เดินเดินแล้วก็เริ่มจากจับผู้จัดการก่อนฮะ
<laughs> อืม เออ
เออ
ครับ
<laughs> คุณโชว์โดนจับไปเหรอคะ
อ๋อ แต่คุณโชว์
โดนจับฮะ ครับ
<laughs> เขาขืนไหมครับเขาฝ่าฝืนไหมครับคุณ
ผมใส่กุญแจมือเลยฮะครับ
จับไม่ยากเลยเหรอครับพี่โชว์
จับไม่ยากครับเดินอยู่ใกล้ๆต้องดูแลผมอยู่
เออ
แต่พอหลังจากรูปนั้นมันออกไป
เป็นไวรัลนะอืม
สาวๆเขาก็บอกว่า อยากโดนจับเอออยากโดน
อืม
อ๋อครับ
คุณตำรวจจับ
คือ ผมว่าต้องขอบคุณพี่โชว์ด้วยครับเขาถ่ายรูปสวยครับ
เอ
แล้วก็ก็ตรงนั้นแบบว่าบรรยากาศมันได้ด้วยครับจริงๆเป็นที่ที่ถ่ายหนังเรื่องนั้นเลยครับ
อ อืม อื
ที่ที่โอยืนอยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ท่าที่ทำอยู่ด้วยครับ
ม อืมเหมือนได้เยอะ
คือพี่โชว์ พี่โชว์เป็นตากล้องให้เราเหรอ
พี่โชว์เป็นตากล้องครับ
และเป็นผู้ที่ถูกถูกคุณโอจับด้วย
ถูกรวบด้วย
อ๋อโอเค
มันอยู่รวมในธีมนั้นค
รับหลาย
<laughs> เป็นทุกอย่างให้โอเลยเหรอคะ
รับ เป็นหมดฮะ
เออเป็นไงพอได้เห็นแบบว่า feedback คนชมว่าหล่อมาก
ผมก็ดีใจครับก็โอเองก็ชอบครับเพราะว่าแบบเป็นชุดที่แบบจริงๆแล้วเขาเลิกใส่ไปแล้วมันไม่มีแล้วครับเป็นชุดเก่าอะไรเงี้ยก็ดีใจครับได้ใส่แล้วก็เราก็เคยดูเราเป็นแฟนหนังของประเทศเขาด้วยอะไรเงี้ยก็ดีใจครับได้ไปแล้วก็ดีใจที่คนชอบครับ
ๆอืม อืม หลายคน อืมหลายคนอยากเป็นผู้ต้องหา
ครับ
<laughs> เหมือนคุณโช
<laughs> ครับผมก็ดีใจครับ
อืม
ยินดีมากๆครับ
อืม
หลังจากนี้จะมีการร่วมงานกับทางฮ่องกงอีกไหม
จริงๆก็มีไปอีกไปอีกรอบแล้วครับผมแต่ยังไม่ออกครับ
อืม อืมอันนี้คือเป็นในฐานะ อะไร brand ambassador หรือว่ายังไงครับคุณ
จริงๆเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวครับ
อ่า
ใช่ครับเป็น brand ambassador ของการท่องเที่ยวอะไรเงี้ย
อืมหลังโปรเจกต์หลังจากนี้มันจะเป็นยังไง
จริงๆไม่ได้มีของโออย่างเดียวก็มีของนักแสดงคนอื่นด้วยครับอืม
อ่า ลุคต่อไปคุณโอพูดได้ได้หรือยังครับว่าจะออกมาเป็นลุคไหนอะไรยังไง
เออจะไม่ได้เป็นแบบนี้ครับไม่จะไม่ได้มาเป็นธีมแบบนี้ อืม
อืมได้เห็นภายในปีนี้ไหมครับโอเลยยังไง
ปีนี้ครับน่าจะเห็นปีนี้แหละครับ
อ๋อโอเคอ่ะอีกอีกเรื่องหนึ่งล่าสุดคุณจันจิให้คุณไปช่วยยืนยันตัวตนเขาเหรอคะคุณในการทำบัตร
อ๋อใช่ครับเพราะว่าน้องเขาทำบัตรหายครับโดนขโมยอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
แต่เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ทักว่าหน้าไม่เหมือนเดิมโอก็เลยต้องไปยืนยันช่วยยืนยัน
เจ้าหน้าที่ทักว่าหน้าไม่เหมือนเดิม
ไม่ผมไปด้วยกันอยู่แล้ว
อืม
ผมไปส่งเขา
เออเขาตกใจไหมครับเจ้าหน้าที่ทักว่าหน้าไม่เหมือนเดิม
อาจจะเป็นของเรื่องของแบบภาพในภาพอาจจะไม่เหมือนเดิมคนเราก็ต้องมีอัปเดตกันบ้างนะ
อืม เออ <laughs> เรายืนยันกับเจ้าหน้าที่ยังไงบ้างคะในขั้นตอนต่างๆเออยืนยันว่านี่คือจันจิตัวจริง
ตัวจริงผมบอกเขาตัวจริง ใช่
แต่จันจิเขาก็บอกว่าเขาภูมิใจที่โอบอกว่าไม่เหมือนเดิมเอ้ยเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เออ
เหมือนเดิมใช่คนเดิมครับ
เออ
อืม <laughs> ยืนต้องยืนยันหลายขั้นตอนไหมครับคุณโอ
ไม่ได้ขนาดนั้นนะแค่แค่บอกเขาคนเดียวกัน
อืม
เหมือนเดิมนี้คือสวยเหมือนเดิม
ใช่ครับ
<laughs> สวยและน่าน่ารักไหมคะ
น่ารักสวยครับสวยสวยกว่าเดิม
อ่าก็คือผ่านผ่านไปด้วยดีใช่ไหมคะสำหรับขั้นตอนการทำบัตรต่าง
ผ่านไปด้วยดีครับ
ๆอืมตอนนี้ยังมีอะไรที่ต้องน้องจะต้องไปติดต่ออีกไหมครับคุณโอหลังจากที่ทำของหาย
อืม น่าจะหมดแล้วนะครับ
อืม
ครับผม
อืม
จะเรียกเก็บเงินค่าโทรศัพท์หรือยังคะ
<laughs>
ยังครับยังไม่เรียกครับ แต่เดี๋ยวส่งบิลไป
อ่ะ
อืมโอ้โห
อ่า
มีอะไรอีก
ปีนี้เปย์โทรศัพท์ไปแล้วจะมีมีเปย์อะไรให้อีกไหมคะ
ตอนนี้ยังนะฮะยังไม่มีแผนเลยฮะ
อืม
หรือว่ามีแผนไปเที่ยวกันอีกไหม
ตอนนี้ก็ยังไม่มีฮะ
ไม่มีเลย
ใช่ครับ
อืม
ช่วงนี้ทำทำงานฮะ
อืมช่วงนี้ลุยงานอย่างเดียวเหรอคุณโอหรือยังไง
ก็ใช่ครับเพราะว่าละครจะออกแล้วครับ
อืม
ครับผมในวันที่ฝนพรังพราย
เออเออ
ครับ สามมิถุนายนนี้ฮะช่วงสองทุ่มนะฮะครับ
อืมนี่ปล่อยน้ำจิ้มมาแฟนๆก็ฟินกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับกับคุณแต้ว
ใช่ครับก็ปล่อยมาเรื่อยๆครับวันนี้ก็มีปล่อยอีกครับ
อืม เออเป็นไงพอได้เห็นแบบกระแสแบบแฟนๆยิ่งใหญ่มาก
ก็ดีใจครับเพราะว่าเป็นไม่ได้ร่วมงานกับแต้วก็นานแล้วแล้วก็เป็นเป็นผลงานที่แบบไม่ได้ง่ายเลยสำหรับโอเองนะครับเรื่องนี้ก็เป็นได้รับบทเป็นทนายด้วยอะไรเงี้ยครับก็ค่อนข้างยากครับแล้วก็แบบดราม่ากันตั้งแต่วันแรกเลยแล้วก็คิดว่าน่าจะถูกใจคนดูครับ
ตอนที่เราเออ อืม อืม อืม
บทที่เป็นทนายมันค่อนข้างที่จะต้องจำเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เราเราแม่นบทเลย
เป็นผลกับคุณโอ้ป่ะ
เราจำเก่งมาก
เออ
เออ <laughs> ใครเป็นคนช่วย ทบทวนบทครับคุณท่องบทต่างๆอืม
ท่องเหรอ ท่องผมท่องทุกวันนะครับเดินไปไหนก็ท่อง ครับ
เออจะได้เห็นคุณโอ้ในลุคทนายหนุ่มนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
กลับมาเล่นกับพี่แต้วครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก
เน้น
ก็ดีใจมากครับเพราะว่าอุ้ยเตะครับ
อืมไม่เป็นไรครับ
เออ ก็ดีใจครับเพราะว่าแบบไม่ได้ร่วมงานกับแต้วก็นานแล้วแล้วก็ทุกครั้งที่ได้ร่วมงานกับแต้วก็แบบ happy ครับเพราะว่าแต้วเป็นนักแสดงที่ตั้งใจมากๆแล้วก็คือเราก็แบบ support กันตลอดอะไรเงี้ยบางทีบทมันยากแต่ว่าแต้วก็แบบบางทีก็ส่งกำลังใจให้กันครับ
อืม
ส่งด้วยสายตาด้วยมือด้วยอะไรเงี้ยครับ
ในรอบ
เราเราคาดหวังเยอะไหมพี่โอเพราะเหมือน ช่วงนี้คือแบบคน นิยมแบบคนแบบไม่ค่อยดูทีวีกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จับตามองมาก ใช่
ก็อยากให้คนกลับมาดูนะครับเยอะๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่ต้องดูดูในมือถือก็ได้ครับอยู่อยู่ที่ไหนก็ดูได้อะไรเงี้ยแต่ก็เออก็อยากให้คนกลับมาดูเยอะๆเพราะว่าเราก็ทำเพื่อให้คนไทยดูอะไรเงี้ยเออแล้วก็เออเดี๋ยวนี้ละครก็มีแบบรูปแบบใหม่มากขึ้นด้วยแล้วก็บทก็แบบ
อืม อืม อืม
เพิ่มเปลี่ยนใหม่มากขึ้นก็น่าจะสนุกขึ้นแล้วก็น่าจะดึงคนดูกลับมาดูละครกันได้อีกครับ
อืมด้วยละครมันใกล้ on แล้วหลายๆคนนักแสดงหลายคนเขาจะแบบไปขอพงขอพรอย่างเงี้ยให้ละครปังพี่โอมีไหมคะ
ครับ มีนะครับผมก็ขอขอทุกวันเลยฮะ
อืม
ครับ
<laughs> จริงเหรอไปไปขอคนเดียวเลยเหรอคะชายเดี่ยวเลยเหรอ
ไม่หรอกครับก็ไปทำบุญไปอะไรอย่างเงี้ยก็ขอครับเพราะว่าเราก็อยากให้ให้
อืม
คนดูได้ดูผลงานที่พวกเราตั้งใจทำกันมา
อืมอย่างคุณแต้วเองเขาก็สายมูเหมือนกันนะนางเอกของเรา
ครับ อ๋อมูมูไปด้วยกันครับไปด้วยกัน
อ๋อ เดินสายกันฉ่ำก่อนละคร on เลยเหรอคะ
ใช่ ล่าสุดก็ไปเวียนเทียนกันมา
อ่า
ครับ
ขอให้ละครปัง
ขอให้ละครปัง
<laughs>
ครับ
เอากี่เอาเอาเลย
จริงๆพี่อะไรเราไปจริงๆไปทำบุญครับ
เออ เออมีตั้งไว้ไหมครับว่าเรตติ้งเท่านี้เดี๋ยวไปแบบแก้บนอย่างนี้ด้วยกันอย่างเงี้ยครับมีไหม
คือ ไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดไว้ครับก็แค่แบบเอออยากให้คนดูเยอะๆครับไม่ได้ตั้งไว้ว่าต้องเท่าไหร่อะไรเงี้ยอืม
อืม อื ม
แต่ก็ไม่อยากให้น้อยอืม
เออ มีอะไรถามพี่โอไหมโอเคขอบคุณพี่โอ
ขอบคุณครับ
อ่ะฝากละครหน่อยคุณฝากละครหน่อย
ฝากละครด้วยครับในวันที่ฝนพร่างพรายนะครับวันสามมิถุนายนนี้นะครับเอ่อทางช่องสามครับก็เป็นละครอีกเรื่องหนึ่งโอ้กับแต้วนะครับที่ได้โคจรมาเจอกันครับก็ฝากไว้ด้วยน่าจะถูกใจคนดูทุกๆคนครับ
ใกล้แล้ว อืม ในรอบกี่ปีนะที่เป็นแฟนเรา
ในรอบประมาณสิบปีเองครับ
โอ้
แป๊บเดียวครับ
เออ
นานแล้วเหมือนกันครับ
สมการรอคอยเนาะ
ฮะ
สมการรอคอยสิบปีนะ
สมการรอคอยสิบปี
เออ